การเสนอชื่อผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเลื่อน จากอังคารที่แล้ว แล้วคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าส่งรายชื่อไปแล้ว แต่ว่าอาจจะมีขั้นตอนอะไรล่าช้าเนี่ยอังคารก็คือหมายถึงวันนี้น่าจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยจนถึง 11:30 น.มันจะไม่แหม่งๆเลยนะ ถ้าคุณภูมิชัยไม่ออกมาบอกว่ายังไม่เห็นวาระ ในการเสนอชื่อผู้ว่าเข้าครม.ในวันนี้ น่าจะเป็นวาระจรหรือเปล่า อ้าว สามอ้าวเลยนะคะ สามอ้าวเลยแต่ว่าไม่เป็นไร แต่ว่าในความคาดหวังของเรา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบันดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิจะ หมดวาระในวันที่ 30 กันยายนนี้ยังไงก็ต้องมีผู้ว่าคนใหม่ยังไงก็ต้องมีผู้ว่าคนใหม่ แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า จากนี้ไปเนี่ยเราจะอยู่บนความคาดหวัง สิ่งที่ตลาดคาดหวังจากผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่จะมีในเรื่องอะไรบ้าง จะมีแค่เรื่องดอกเบี้ยหรือเปล่า หรือว่าในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของนโยบายการเงิน ยังมีนัยสำคัญอะไรที่จะเพิ่มเติมได้อีกบ้างนะคะ ชวนมาพูดคุยกันในวันนี้กับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ พี่กกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ จนถึงณวินาทีนี้ก็ยังไม่เห็นมติคณะรัฐมนตรีในส่วนนี้นะคะพี่กกแต่ว่าดูจาก สมมติฐานตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องจนถึงสัปดาห์นี้เนี่ยก็อยู่บนความคาดหวังว่าผู้ว่าแบงค์ชาติท่านใหม่จะเข้ามาแล้วก็จะมาลดดอกเบี้ย ถามในมุมพี่กกบ้างว่าจนถึงณวันนี้นะคะในความคาดหวังของตลาดเนี่ยมีความคาดหวังกี่เรื่องบ้างกับผู้ว่าแบงค์ชาติท่านใหม่คะ
นะโอเคครับผมว่า ในราคาหุ้นก่อนนะ ความคาดหวังอาทิตย์ที่แล้วชัดเจนนะครับพอมีกระแสว่าเป็นทางคุณวิทัยเนี่ย นะครับราคาหุ้น Finance MTC สวัสด์ ติดล้อ JMT นะครับวิ่งกันขึ้นไปเนี่ยถ้าใครที่ดูอยู่บนหน้ากระดานจะเห็นนะครับขึ้นไปเฉลี่ยก็มีสัก 5% ได้ นะครับเหมือนกันฮะ ในกลุ่มแบงก์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ออกอาการเหมือนกันก็คือลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามต่อไปว่าตลาดหรือว่านักลงทุนในตัวหุ้นเนี่ยคิดอะไรก็คือ คิดว่า นะครับคุณวิทัยมาดอกเบี้ยน่าจะลงได้ต่อเนื่อง นะครับแล้วก็หุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์ก็คงจะหนีไม่พ้นพวก Finance แล้วหุ้นที่น่าจะเสียนะครับในเรื่องของตัวประโยชน์ก็คงจะเป็นหุ้นธนาคารพาณิชย์อันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ยคาดหวังอันนี้สะท้อนไปในราคาหุ้นชัดเจนนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คุณจอยเห็นนะครับการเคลื่อนไหวของราคามันเป็นตัวที่บ่งชี้ทิศทางว่าตลาดนักลงทุนเนี่ยในหุ้นเนี่ยคิดอะไรกันอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองกันในแง่ของมิติของเศรษฐศาสตร์หรือจะเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจเนี่ย นะครับผมว่าเราก็ผ่าน การเปลี่ยนผู้ว่าแบงก์ชาติกันมาในทุกยุคทุกสมัย นะครับนโยบายทางการเงินเนี่ยของทางแบงก์ชาติก็จะต้องดูว่ามีความเป็นเขาเรียกต้องอิสระอยู่แล้วล่ะนะครับอย่างที่ทุกคนก็รู้กันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกำกับหรือว่าการกำหนดในทิศทางนโยบายทางการเงินเนี่ยผ่านคณะกรรมการที่มีกันอยู่เนี่ยนะครับ7ท่านเนี่ยนะก็ต้องบอกว่า ผมว่านโยบายเนี่ย น่าจะ ออกไปในแนวทางที่ต้องดูไปตามหน้างาน นะครับเช่นถ้าเงินเฟ้อ นะแล้วก็เอามาหักไอ้ตัวดอกเบี้ยแล้วเนี่ย นะครับมันติดลบนะที่เขาเรียกกันเป็นภาษาศัพท์วิชาการว่าเรียวเรทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีช่องให้ลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นกว่าเดิมเขาก็จะลด นะครับ แต่ถ้าเราคิดกันเนี่ยนะอยากจะให้ลดเร็วๆไหมผมว่าทุกคนอยากจะให้ลดเร็วๆอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยที่เป็นขาลงเนี่ยมันส่งผลดีกับการลงทุนไม่ใช่เฉพาะหุ้น นะครับเพราะว่าการกู้ยืมเงินมาไปขยายธุรกิจดอกเบี้ยถ้าเป็นขาลงก็น่าจะเขาเรียกว่ามีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะกู้มาแล้วก็มีกำลังผ่อนในศักยภาพที่ทำได้ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นใครๆก็อยากให้ลง นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าสุดท้ายมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการทั้งหลายนะครับว่าท่านมองกันยังไงกับทิศทางเงินเฟ้อทิศทางอัตราดอกเบี้ยมันอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วหรือยัง นะเพราะฉะนั้นเราคาดหวังอะไรครับเนี่ยผมคาดหวังอยากให้เห็นดอกเบี้ยลง แต่ <laughs> ประเด็นคือมันก็ต้องว่ากันตามหลักการนะครับว่าจะลงได้มากกี่มากน้อยเนี่ยมันก็ต้องติดตามพัฒนาการในแง่ของตัวเลขที่เป็นภาวะเศรษฐกิจโดยรวมครับ
ค่ะดอกเบี้ยน่าจะลงอันนี้ตลาดคาดการณ์อย่างที่พี่กบเล่าให้คุณผู้ชมฟังตั้งแต่ตอนที่เห็นรายชื่อแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะแต่บนความคาดหวังว่าดอกเบี้ยน่าจะลงในมุมของพี่กบหรือว่าบัวหลวงเองเนี่ยคิดว่า
ครับ
น่าจะลงได้กี่ครั้งจาก 1.75 ณ ปัจจุบัน
ในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับก็มองว่าสักประมาณ1ครั้ง
1 ครั้ง
นะในปีนี้ที่เหลือนะในช่วงที่เหลือของปี1ครั้ง แต่ถ้าถามผม อย่างที่ผมบอกครับผมจะดูหน้างาน นะครับแล้วเราก็ นะเราก็เห็นตลาดกันอยู่ทุกวันเราก็ดูภาวะเศรษฐกิจเราก็นั่งวิเคราะห์ตัวเลขกันอยู่ นะครับพอผมเห็นหน้างานแล้วผมเห็นตัวเลขที่มันมีช่องให้เขาลงได้เนี่ยผมเชื่อว่าจะลงได้มากกว่า1ครั้ง นะครับทีนี้ถามว่าแล้วลงกี่ครั้งเนี่ยมันจะมีผลสะท้อนมาที่เศรษฐกิจยังไงเนี่ยผมว่าเป็นโจทย์สำคัญ เพราะว่า ถ้าลงแค่ครั้งเดียว นะครับแล้วไม่มีความต่อเนื่อง ผู้กู้ก็ยังเข้าไม่ถึงสินเชื่ออยู่ดี นะครับเราก็จะเห็นว่าแบงก์เองเนี่ยงบที่ออกมารอบเนี่ยใครไปนั่งดูสัดส่วน LD ratio จะเห็นว่าแบงก์เนี่ยมีสัดส่วนที่พร้อมจะปล่อยกู้เป็นจำนวนมาก แต่ อาจจะไม่มีดีมานด์มากู้ หรือแบงก์อาจจะเข้มงวดในการปล่อยกู้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยลงแค่ครั้งเดียวแล้วขาดความต่อเนื่อง มันจะทำให้ผมอยากไปกู้ไหมผมคิดว่าผมคงจะแบบรอดูครั้งต่อไปดีกว่าเพราะคิดว่ายังมีโอกาสลงได้อีกถูกไหม
อืม
มันก็จะเกิดในฝั่ง demand ครับว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันรอให้ดอกเบี้ยปรับลงอีกทีหนึ่งแล้วค่อยไปกู้ดีไหมหรือว่าตอนนี้กู้มาเสร็จเศรษฐกิจยังไม่ดีไม่รู้จะไปลงทุนอะไรก็รอไปก่อนเพราะฉะนั้นผมว่าโจทย์ที่สำคัญเนี่ยนะครับมันต้องคิดว่า ทำยังไงให้ไอ้ตัว LD ratio ที่มันสัดส่วนพร้อมจะปล่อยกู้สูงๆแบบเนี้ย แล้วมันปล่อยออกไปได้แล้วให้มันมีเงินเข้าไปหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจไม่ใช่ว่าพอไม่ปล่อยเสร็จแบงก์ก็เอาเงินไปลงทุนโน่นนี่นั่นเอาไปฝากโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาซึ่งก็ต้องบอกว่าดีด้วยนะรอบนี้หลายๆแบงก์ที่ออกมาเนี่ยนะครับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารอนุพันธ์ทางเลือกอื่นเนี่ยนะครับปรากฏว่าออกมาในฝั่งที่มันไม่ใช่เป็นรายการหลักของแบงก์เนี่ยกำไรออกมาจากการขายพวกเงินลงทุนพวกนี้ทำได้ดีทำให้กำไรแบงก์รอบนี้ดีเกินคาด นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดเนี่ยนะครับก็คือการปรับดอกเบี้ยลงเนี่ย
อืม
นะมีโอกาสมากกว่า1ครั้งครับแล้วการปรับลงเนี่ยควรจะต้องปรับแล้วทำให้คนอยากที่จะเข้ามาใช้สินเชื่อ
ค่ะ อืม
ปรับลงแล้วเนี่ยนะครับแบงก์เองเนี่ยกล้าที่จะปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น นะครับแทนที่จะเอาไปลงทุนในเรื่องของตัวตราสารอะไรต่างๆซึ่งความเสี่ยงบางอย่างมันต่ำจริงการปล่อยสินเชื่อความเสี่ยงมันสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันก็ต้องช่วยกันนะครับในเรื่องของการช่วยกระตุ้น demand ให้มันมา supply เนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะครับแบงก์เนี่ยมีเงินล้นอยากจะปล่อยแต่ว่ามันต้องทำให้เกิดความต้องการเข้าไปใช้สินเชื่อแล้วการปล่อยสินเชื่อจะต้องเข้าถึงได้ง่ายขึ้น นั้นโจทย์ของแบงก์ชาติเนี่ยหนึ่งก็คือดอกเบี้ย
ค่ะ
ชัดเจนอยู่แล้วเรื่องการกำกับนโยบายทางการเงินแต่สิ่งที่จะตามมาเนี่ยก็คือทำยังไงให้คนอยากไปกู้
อืม
ทำยังไงให้แบงก์อยากจะปล่อย แล้วดูว่าความเสี่ยงเนี่ย
อืม
มันไม่สูงเกินไป มันก็มีดำริออกมานะครับจากหน่วยงานรัฐต่างๆก็คืออาจจะมีสถาบันค้ำประกันแห่งชาติ
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาบสย.ก็ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับแต่มันก็คงไม่ไหวนะฮะให้เข้าไปอุ้ม SME ทั้งหมด แบงก์ชาติมีแนวทางในเรื่องของการจะออกแนวทางนี้ออกมาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นในฝั่งของความต้องการในการใช้สินเชื่อในภาคของอุตสาหกรรม
อืม
SME นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์ก็เข้มงวดเพราะว่าจะปล่อยไปเสร็จก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาการันตีว่าจะคืนแบงก์ได้แต่ถ้ามีคนเข้าไปช่วยเขาค้ำ นะผมว่าจะช่วยกระตุ้นสินเชื่อแบงก์ได้ดีในระดับถัดไปเพราะฉะนั้นนโยบายทางการเงินของทางแบงก์ชาติเนี่ยผมว่าคงไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าดอกเบี้ยจะลดกี่ครั้ง นะคงจะต้องมีมาตรการเสริมเข้ามาช่วยกันนะครับทำให้มันเกิดการหมุนเวียนของเงิน ซึ่งมันล้นอยู่ในธนาคารเนี่ยผมว่าล้นอยู่เกินไปเยอะมาก LD ratio ต่ำแล้วก็การปล่อยสินเชื่อเนี่ยต่ำกว่าศักยภาพมาต่อเนื่องกันหลายปีต้องกระตุ้นให้เกิดนะครับส่วนหลายคนจะมองว่าเอ๊ะแล้วหนี้ครัวเรือนมันก็เป็นแนวทางที่แบงก์ชาติก็ต้องเข้ามาดูแลจัดการสูงมาก
ค่ะ
ใช่
อืม
แต่ผมว่ามันก็อยู่ในระดับที่ก็อยู่กันไปอ่ะคุณจอย เหมือนเกาหลีใต้ก็อยู่กันไปนะครับสูงก็สูงแต่ขอให้มันหมุนได้บ้าง
อืม
นะครับหมุนได้บ้างในที่นี้เนี่ยนะครับก็อย่างเช่นอาจจะมี
ค่ะ
AMC ออกมาซื้อหนี้พวกนี้ไปช่วยบริหารไหม นะครับซึ่งเราก็เห็นกันอยู่ครับบทบาทของออมสินเองเนี่ยก็จะเป็นธนาคารพาณิชย์ไม่ใช่พาณิชย์สิก็เป็นธนาคารรัฐเพื่อประชาชนอยู่ละนโยบายต่างๆอย่างที่คุณวิทัยดำเนินมาเนี่ยเราก็เห็นว่าตอบสนองกับภาครัฐกันมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นหนี้ครัวเรือนที่หลายคนก็กังวลกันเนี่ยจะทำยังไงให้มันมีสัดส่วนที่ลดลง แต่ถ้าเราจำแนกเข้าไปเนี่ยในสัดส่วนของหนี้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะเอาส่วนตัวผมว่าไม่ได้กังวลอะไรมากขนาดนั้นเพราะว่าประมาณ 35% เนี่ยเป็นหนี้บ้านหนี้คอนโด
อืม
บ้านคอนโดที่ดินถ้าเรามองกันเนี่ยมันคือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ ผลตอบแทนน่าจะชนะเงินเฟ้อในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา เราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปราคาที่ดินส่วนใหญ่ก็ยังคงยืนอยู่ราคาบ้านราคาที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยลงเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่า1ใน3เนี่ยเป็นสินเชื่อพวกนี้คือการลงทุน นะครับอีกประมาณสัก20กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือสินเชื่อรถยนต์ สินเชื่ออาจจะเป็นรถเพื่อการพาณิชย์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นรวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ด้วย พวกนี้มันก็ใช้ในเรื่องของหนึ่งก็คือ เขาเรียกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ นะครับในการทำขนส่งโลจิสติกอะไรต่างๆนานาในการตอบโจทย์ในส่วนนี้ผมก็คิดว่าก็เป็นประเด็นเหมือนกันเพราะว่าเราก็เห็นตัวเลขนะครับแบงก์ชาติก็กังวลว่าไอ้ตัว เขาเรียกว่ารถมือสองอะไรต่างๆราคาเนี่ยดิ่งเหวกันลงมา จนแบบเยอะมากในช่วงปี2ปีที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับ นะครับไอ้รถที่เป็น EV เข้ามาเนี่ยแล้วมันก็เข้ามาเนี่ยทำให้ราคาในส่วนนั้นเนี่ย มือสองเนี่ยค่อนข้างลงค่อนข้างแรง
อืม
นะครับซึ่งไอ้ตัวตลาด EV เนี่ยรถ EV พวกนี้ มันหาราคากลางค่อนข้างลำบากในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
และผมเชื่อว่าต้องมีทางออกแล้วตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณนะครับราคารถพวกนี้เริ่มนิ่ง
อืม
นะครับสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นยอดขาย EV เนี่ยที่ออกมามอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โป ผมว่าเยอะกว่ารถสันดาปรวมกันด้วยซ้ำนะถ้าเราดูกันในแต่ละรอบ
ค่ะ
ผมกำลังจะชี้ไปที่ว่าถ้ามันมีเนี่ยการขายออกมาจำนวนมากแบบนี้ไปเรื่อยๆอีกสักระยะหนึ่งเริ่ม
อ่ะ
replace ของเก่าไปเรื่อยๆมันต้องมีราคากลาง
อืมค่ะ
นะครับอาจจะเป็นบริษัทจีนเข้ามาทำราคากลางเองหรือบริษัทจีนอาจจะเข้ามาปล่อยไฟแนนซ์เองซึ่งตอนนี้แนวทางต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆนะครับมันจะทำให้เกิดราคากลางเกิดขึ้นเวลาสมมติบริษัทจีนเข้ามาครบวงจรนะขายด้วยปล่อยไฟแนนซ์ด้วย
อืม
นะเขาก็ต้องรับความเสี่ยงในการรับซื้อรถกลับมา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีราคากลางราคาหนึ่งที่เขาจะรับได้ นะครับราคาค่าซ่ากันแหละนะครับที่เขาเรียกว่าตัวของ
อืม
RV Residual Value อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ราคากลางตรงนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยตลาดรถยนต์ที่มันเป็นสินเชื่อประมาณสัก1ใน4ของทั้งหมดเนี่ยที่เป็นหนี้ครัวเรือนเนี่ย
ค่ะ
ราคาเริ่มหยุดไหลลง
อืม
ไฟแนนซ์เริ่มที่จะ ปล่อยได้หรืออาจจะโดนคู่แข่งเข้ามาบีบทำให้ไฟแนนซ์อยู่ยากขึ้นนะครับเช่นจีนอาจจะมาปล่อยเองอย่างเงี้ย ตั้งไฟแนนซ์ของตัวเองเพราะทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ BM ก็มี BM Leasing Toyota ก็มี Toyota Leasing ทำไมจะไม่มี BYD Leasing ถ้าผมคิดนะถ้าเขาขายได้จำนวนหนึ่งที่ได้ Economy of Scale ของเขาแล้วเนี่ย ผมว่าเขาก็ต้องเดินหน้าไปแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขารับรถกลับมามันก็ต้องมีราคากลาง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าราคากลางมันเกิดเมื่อไหร่เนี่ยไอ้การไหลลงมาของราคารถสันดาปราคาของรถ EV ทั้งหลายมันจะหยุด
อืม
นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าการแข่งด้านราคาที่เห็นกันเนี่ยมาตลอดหลายปี น่าจะเบาลง
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่ามันจะหยุดไหมมันคงไม่หยุดเร็วขนาดนั้นหรอกเพราะว่าโมเดลรถจีนเนี่ยพูดง่ายๆนะครับสมมติออกมาโฉมหนึ่งเนี่ย แล้วคนจีนเนี่ยบริโภคกันนะ500 ล้านคน500 ล้านคันอย่างเงี้ย แป๊บเดียวครับมันคุ้มทุนของโมเดลที่ออกมาแล้วเขาก็จะเปลี่ยนโมเดลถัดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันคุ้มทุนเร็วเนี่ยนะครับราคายังไงก็ลงเร็ว
อืม
นะแต่ถามว่าสุดท้ายมันต้องมีราคาค่าซากกลางๆอยู่ตรงหนึ่งและทุกค่ายเองเนี่ยผมก็ไม่เชื่อว่าจะแข่งกันแบบนี้ตลอดไป นะเพราะฉะนั้นไอ้หนี้ส่วนนี้
ค่ะ
แก้ได้ไหมผมว่ามีแนวทางในการแก้
อืม ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่ายังไม่ค่อยมีคนพูดถึงหรอกแต่นี่คือสิ่งที่ผมคิด
อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหนี้ครัวเรือนนะ3ส่วนเนี่ย
ค่ะ
บ้านที่อยู่อาศัย รถยนต์เพื่อการขนส่งรถยนต์เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันรถมอเตอร์ไซค์
อืม
ที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะเป็นหนี้อื่นๆละหนี้บัตรเครดิตหนี้ครัวเรือนที่ใช้กันในการอุปโภคบริโภคซึ่งต้องบอกว่าไอ้2ก้อนเนี่ยบ้านกับรถเนี่ยเกินครึ่งของหนี้ครัวเรือน
อืม ค่ะ
มันมีแนวทางในการแก้ไหมผมว่าส่วนตัวผมคิดผมว่ามีแต่ไม่รู้ว่าผู้ที่กำกับนโยบายเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องทำดำเนินการรอไว้อยู่แล้วครับไม่ใช่ว่ามารับตำแหน่งปั๊บ
อืม ค่ะ
แล้วจะไม่ได้ขยับไม่ได้ทำอะไรเรื่องพวกนี้เลยผมว่าหน่วยงานข้างในแบงก์ชาติเนี่ย
อ่า
โอ้เท่าที่คลุกคลีมาในแต่ละท่านนี่ระดับอัจฉริยะของประเทศทั้งนั้น นะครับหาตัวจับยากนะแล้วก็เก่งๆกันทั้งนั้นทำงานรอกันอยู่ได้
อืม พี่กบ บน3ข้อที่อยู่บนความคาดหวังว่าน่าจะได้รับการแก้ไขอะต้องบอกเลยว่ามันตรงกับคุณสมบัติของคุณวิทัยแล้วก็ตรงกับประสบการณ์ณปัจจุบันถ้าคุณผู้ชมนึกภาพคุณวิทัยเนี่ยจะนึกภาพออกว่าใน3ข้อที่พี่กบเล่าให้ฟังว่าอยู่บนความคาดหวังว่าน่าจะมาแก้ได้เนี่ยแต่มันมีอะไรที่
ครับ
บวกเพิ่มขึ้นไปจากนั้นหรือเปล่าเช่นพี่กบบอกว่าเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะลงแต่ปีนี้คิดว่าน่าจะได้ลง1ครั้ง เราคาดหวังว่าใน
ครับ
คือตลาดคาดหวังว่าจะได้ลงมากกว่านั้นพี่กบคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม2ครั้ง3ครั้งเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ไหมต้องดูหน้างานครับคุณจอยเช่น ถ้าดอกเบี้ยแท้จริงมันติดลบหนักมากๆเนี่ยนะมันก็ไม่ควรละนะที่ตัวดอกเบี้ยนโยบายมันจะยืนอยู่ในระดับสูง นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าหน้างานนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณากันไปรายเดือนรายไตรมาสยกตัวอย่างนะ
เพราะเรามีกนง.7 คนนะพี่กบ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแต่ละท่านก็จะมีดุลยพินิจ ซึ่งอิงหลักวิชาการกับอิงมุมมองในด้านเศรษฐกิจแล้วก็เศรษฐมิติที่แตกต่างกัน
อืม
แต่ถ้าผมมองจากหน้างานเนี่ยผมต้องประเมินแล้วภาษีทำขึ้นมาเนี่ย แล้วเราเนี่ยสมมตินะ 36% เรายังไม่ได้เปลี่ยน เราจะต้องเตรียมรับมือยังไง แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนลงมาได้ 25% เราพอใจไหม เราเอาค่าเงินไปช่วยได้หรือเปล่าในเรื่องของการส่งออก นะหรือถ้า 20% เท่ากับในภูมิภาคเราแทบไม่ได้เสียเปรียบใครแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นโจทย์ที่ต้องถูกหน้างานจริงๆคุณจอย นะมันก็จะมีพวกนี้แหละเข้ามาเป็นตัวแปรในระหว่างทางกับที่ทำให้โจทย์มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนไปดอกเบี้ยถ้าสมมุติ
อืม
36% นะดอกเบี้ยจะต้องยืนตรงนี้ไม่ได้ไม่นานแน่ครับแล้วต้องลงมากกว่า1ครั้ง2ครั้งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ขึ้นอยู่หน้างานนะฮะสถานการณ์ณตอนนี้ซึ่งถ้าเราตีโจทย์ไปในอนาคตตอนนี้ผมว่า baseline ที่ทุกคนคิดอ่ะ 20% นอนมาแน่
อืม
นะครับอัตราภาษีตอบโต้แต่ 25% ผมก็ไม่ซีเรียสนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่า 25% ดอกเบี้ยจำเป็นต้องลงมากกว่า2ครั้งไหมผมว่ามองว่าอาจจะขอดูอาการไปก่อน เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยมันลงมากๆเกินไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ ภาวะการควบคุมเงินเฟ้อในข้างหน้าเนี่ยมันจะทำได้ยากมากขึ้นแต่ไม่เป็นไรครับผมว่าดูหน้างานไปก่อน
ค่ะ อืม
นี้ขอกลับมานิดนึงฮะ คาใจอยากพูดเรื่องภาษีเนี่ยถ้า 25% 20% ถามว่า 25% เป็นลบไหม สูงกว่าฟิลิปปินส์สูงกว่าอินโด
ส่งก็เวียดนาม
ผมพยายามเทียบกับฟิลิปปินส์กับอินโดนะเพราะว่าเราเทียบซะว่าเราเป็นทิศ
อืม เออ
market
เอาเราไม่เทียบเวียดนามเหรอคะ
นะครับ ก็ได้ครับจะเป็นอาเซียนอะไรก็ได้แต่ถ้าเราชอบเทียบกันนะผมว่า
อืมอืม เทียบในกลุ่มทิป
เรามีกำลังการผลิตฐานโรงงานส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็มีในฟิลิปปินส์ก็เยอะที่เป็นโรงงานบ้านเรานี่ที่ไต้หวันมาลงทุน
อืม
นะครับที่เวียดนามก็มี นะครับแต่ถ้าเทียบกันนะเวียดนามถ้ายืน20ฟิลิปปินส์20อินโด20มันต้องขึ้นอยู่กับโครงสร้างพื้นฐานในการผลิตละของแต่ละประเทศมีความพร้อมกันแค่ไหน ถ้าเทียบกับฟิลิปปินส์อินโดไทยเวียดนามผมว่าเราจัด tier นะ
อืม
ก็ยังเป็น tier ทิปที่ดูแล้วน่าจะมีศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานที่น่าจะโอเคกว่า
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า อนาคตแหละเวียดนามก็ต้องพัฒนาเพียงแต่ตอนนี้เราก็มองอะว่า ถ้าสมมติเอาฟิลิปปินส์มาเทียบกับเรา พายุเข้า ไฟไม่พอจ่าย
อืม
ย้ายออเดอร์ iPhone ไปอยู่ที่นั่นแล้วบอกว่าอ่ะเขาได้ 20% เรา 25% เอา 5% ตรงเนี้ยเอาไปเสี่ยงในส่วนนั้นเนี่ยว่าผลิตไม่ทันติดพายุไฟดับคุ้มไหม มันต้องพิจารณาอีกหลายแง่มุมครับเพราะฉะนั้นผมว่า ถ้า 20% 25% แล้วมันจะมีผลยังไงกับภาวะเศรษฐกิจเนี่ย ผมไม่ค่อยกังวลนะผมว่าไม่มันแก้ได้ครับมันแก้ได้
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าไม่ได้จบอยู่ที่ 36% เนี่ยงานหนักจะไม่ตกอยู่ที่แบงก์ชาติแต่ถ้ายังไปกันต่อไม่ได้นะผมว่างานหนักแน่กับแบงก์ชาติ
นั่นขึ้นอยู่กับเรื่องของอัตราภาษีด้วยนะคะแต่ว่า
หลายเรื่องครับ
มาเรื่องที่2ที่บอกว่าอยากให้มีความต่อเนื่องผู้กู้ก็กู้ได้ในขณะที่แบงก์ก็ปล่อยผู้กู้อยากกู้อยู่แล้วพี่กบแต่แบงก์ไม่ค่อยปล่อยอันนี้จะแก้ยังไง
นี่ไงครับเรามีดำริขึ้นมาเรื่องของการตั้งสถาบันเหมือนกับเป็นตัวค้ำประกันแห่งชาติขึ้นมาแล้วกันผมเรียกให้มันดูเก๋ๆหน่อยเหมือน AMC ก็ AMC แห่งชาตินะครับค้ำประกันก็ค้ำประกันแห่งชาติทางแบงก์ชาติมีการเตรียมงานเอาไว้แล้วครับผมเชื่อว่าประมาณปีหรือ2ปีน่าจะลอนช์ออกมาได้ไม่น่าจะเกินปีหรอกผมว่าปีกว่าๆน่าจะลอนช์ออกมาได้อารมณ์เหมือนกับให้บสย.เข้ามาเป็นหน่วยงานกลางในการค้ำประกันอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ อ่า ค่ะ น่าจะได้เห็นแบบนั้น
แล้วก็ เรื่องของการจัดอันดับเครดิตอะไรต่างๆผมว่านี้ก็สำคัญนะ ก็ต้องไปดูเรื่องของเครดิตบูโร
อืม
นะครับว่าจะทำยังไงให้มันกลับมาเป็นหนี้ปกติได้เร็วขึ้นเวลาที่ลูกหนี้ติดเครดิตบูโรนี่พูดถึงในตัวของหนี้ที่เป็นครัวเรือน ครับ
ค่ะ ส่วนหนี้ครัวเรือนก็ต้องบอกว่าเกินกว่าครึ่งเป็นหนี้ที่ต้องบอกเป็นหนี้ดี หนี้ที่มีความจำเป็น
ไม่ใช่หนี้ดีครับพวกนี้คือ NPL
ใช้คำว่าอะไรดีอะ
เพียงแต่ว่าอย่างน้อยมันมียึดของมาได้ ยึดบ้านได้ยึดที่ดินได้ยึดรถได้
<laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่คิดว่าสุดท้ายแล้วน่าจะมี
ครับ
AMC
แก้ได้
มาบริหารจัดการแล้วก็แก้ไขเรื่องของตัวเลขหนี้ครัวเรือนได้
ครับน่าจะแก้ได้ เพราะว่าต้องอย่าลืมพวกนี้คือ
อันนี้
NPL ไปแล้วครับ
อันนี้คืออยู่บนความคาดหวังว่า ผู้ว่า ต้องเป็นคุณวิทัยเท่านั้นหรือเป็นใครก็ได้ในสองคนนี้พี่กบ
ผมว่าเป็นใครก็ได้ นะครับผมว่าเป็นใครก็ได้ตำราเดียวกัน
อืม
ในแง่ของตัวเศรษฐศาสตร์เศรษฐมิติผมเชื่อว่าตำราไม่ได้ต่างกันขนาด เอาแค่นักวิเคราะห์ตัวเล็กๆอย่างผมยังคิดออกอ่ะผมเชื่อว่าตำราเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมแน่ครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ step ในการไปเนี่ยมันไปของมันแนวนี้อยู่แล้ว แล้วอย่างที่บอกครับทีมงานเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมเชื่อว่าจะใครมาก็แล้วแต่นโยบายเนี่ยจะต้องสนองกับภาครัฐ
อืม อืม
แน่ๆอยู่แล้วครับเป็นไปในแนวทางนั้นแน่ครับเพราะว่าเราเจอปัญหาเรารู้กันอยู่ครับปัญหาคืออะไรครับ สภาพคล่องเยอะแต่ไม่ปล่อยเพราะอะไรดอกเบี้ยสูงเกินไปหรือว่าดีมานด์ไม่มานะครับผมว่าโจทย์ตรงนี้ทุกคนรู้ หนี้ครัวเรือนจะแก้ยังไงแนวทางเป็นยังไงนะครับทำยังไงให้สินเชื่อมีการขยับผมว่าเป็นโจทย์ที่ทุกคนเห็นต้องตีให้แตกเท่านั้นเองครับ
ค่ะได้ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะที่อยากจะเห็นในส่วนของการทำงานของผู้ว่าแบงค์ชาติท่านใหม่แต่อย่างที่พี่กบบอกว่าใครมาไม่ได้มีนัยสำคัญนะเพราะว่ามีทีมแบงค์ชาติคอยสนับสนุนในส่วนที่ ในภาคประชาชนแล้วกันอยากเห็นอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อด้วยว่าวันนี้จะสามารถเคาะชื่อผู้ว่าแบงค์ชาติท่านใหม่ออกมาได้หรือเปล่านะคะยังไม่เห็นความคืบหน้าใดๆนะยังไม่เห็นความคืบหน้าใดๆจนถึง
ครับ อาจจะเหมือนประธานแบงก์ก็ได้ครับประธานแบงก์ชาติท่านก่อนก็จู่ๆก็มาปุ๊บปั๊บเลย <laughs> ไม่ได้ตั้งตัว <laughs> จำได้ไหมฮะ
งั้นถามส่งท้ายนิดนึงว่าจำเป็นไหมที่ผู้ว่าแบงค์ชาติต้องมีการประสานงานที่ใกล้ชิดกับรัฐบาล
จำเป็นไหมเหรอผมว่ามันก็ จำเป็นเพราะว่านโยบายทางการเงินนโยบายทางการคลัง มันต้องสอดรับกัน เป็นอย่างนี้ทุกประเทศครับ
ค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่แบงก์ชาติเป็นอิสระในเรื่องของการดำเนินนโยบายนะคะ
ถูกต้องเรื่องความอิสระนั้นส่วนหนึ่งครับแต่นโยบายควรจะสอดรับกันอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะพี่โกวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพูดคุยกันนะคะในมุมของนักวิเคราะห์ในมุมของสิ่งที่ ภาคประชาชนอยากเห็นแล้วก็ภาคประชาชนประเมินเบื้องต้นนะคะต่อการที่เรากำลังรอรายชื่อผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ไม่แน่ใจ จนถึงณวินาทีเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่าจะเคาะออกมาได้ทันการประชุมครม.รอบนี้หรือเปล่าแต่ว่าคุณผู้ชมก็ติดตามด้วยแล้วกันนะคะที่เป็นประเด็นฮอตที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ถ้ามี อะไรคืบหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ได้ตลอดนะคะสำหรับประเด็นฮอตก็อยากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ